สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของพวกเรานะคะ วันนี้เรามากับหัวข้อที่หลาย ๆ คนน่าจะกำลังเผชิญอยู่ ก็คือการค้นหาตัวเองค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เราชื่อปีใหม่ค่ะ
แล้วก็เราชื่อแบมค่ะ วันนี้เราสองคนจะมานั่งคุยกันแบบสบายๆ เกี่ยวกับเรื่องที่ใครหลายคนอาจกำลังสับสนอยู่ คือทำยังไงดีเวลาเรายังหาตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าตัวเองอยากเรียนคณะอะไร ชอบวิชาไหน หรือถนัดด้านไหนเลย
ใช่เลยค่ะ การค้นหาตัวเองมันไม่ใช่การแข่งขัน แต่มันคือการเดินทาง ทุกก้าวที่เราเดิน ทุกสิ่งที่เราลอง มันกำลังสร้างตัวเราไปทีละนิด และวันหนึ่ง พอมองย้อนกลับมา เราจะเห็นเองว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังสร้างตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อย่างเราเนี่ยแหละ เราขอเล่าความรู้สึกตรงๆเลยนะ บางทีเรารู้สึกแย่กับตัวเองมากที่ยังไม่รู้ว่าชอบอะไร ไม่รู้ว่าถนัดด้านไหน เวลาเห็นเพื่อนบอกว่าอยากเป็นหมอ อยากเป็นครู อยากเรียนวิศวะ เราก็แอบน้อยใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเรายังตอบคำถามนั้นไม่ได้เลย
อืม เราเข้าใจเลยแบม แต่จริงๆ แล้วการที่เรายังหาตัวเองไม่เจอ ไม่ได้หมายความว่าเราไร้ค่าเลยนะ มันแค่หมายความว่า เรายังอยู่ในช่วงสำรวจ ยังอยู่ในเส้นทางของการลองผิดลองถูกอยู่ต่างหาก และนั่นเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะ
แต่บางทีก็กลัวนะว่าถ้าเลือกผิดไปแล้วจะเสียเวลา หรือกลายเป็นคนล้มเหลว
การกลัวผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมชาติเลยแบม แต่ลองคิดดูสิ ถ้าเราไม่เคยลอง เราก็จะไม่มีวันรู้เลยว่าอะไรที่ใช่สำหรับเรา การลองแล้วเจอว่ามันไม่ใช่ ก็ยังดีกว่าการไม่ลอง แล้วคาใจไปตลอดนะ
อืม จริงแฮะ แล้วเราควรเริ่มยังไงดีล่ะ
เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนเลย ลองสังเกตตัวเองว่าเวลาเราเรียนวิชาไหนแล้วรู้สึกสนุก ไม่ฝืน หรือเวลาได้คุยเรื่องอะไรแล้วอินเป็นพิเศษ นั่นแหละคือสัญญาณ แล้วก็อย่าลืมเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองอะไรใหม่ ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม งานอดิเรก หรือแม้แต่การคุยกับรุ่นพี่ในคณะที่สนใจ ทุกอย่างคือข้อมูลที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น
อืม ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลยนะ เหมือนเราไม่จำเป็นต้องรีบหาคำตอบทันทีใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ การค้นหาตัวเองมันไม่ใช่การแข่งขัน แต่มันคือการเดินทาง ทุกก้าวที่เราเดิน ทุกสิ่งที่เราลอง มันกำลังสร้างตัวเราไปทีละนิด และวันหนึ่ง พอมองย้อนกลับมา เราจะเห็นเองว่า จริงๆ แล้วเรากำลังสร้างตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ขอบคุณมากเลยปีใหม่ที่นั่งคุยกันวันนี้ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่บนเส้นทางนี้คนเดียวแล้ว
เราก็เหมือนกันค่ะแบม แล้วก็อยากฝากไว้สำหรับคนที่กำลังฟังอยู่ว่า ไม่เป็นไรเลยที่วันนี้คุณยังไม่เจอคำตอบ เพราะการค้นหาตัวเอง มันคือการให้เวลากับตัวเองแล้วค่อยๆเติบโตไปทีละก้าว